ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เจให้เด่นที่หนึ่งฟันที่หนึ่งนะคะ ชุดสองตัว หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ เน้นอัดที่หนึ่งศูนย์นะคะ ชุดสามตัว สองหนึ่งศูนย์ และห้าเก้าหนึ่ง แนวทางโดยเจ๊นุกบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ